สำคัญที่ทำให้สมองลูกมีการเจริญเติบโตได้ดี อย่างเช่น มีสาร ดี เอช เอ มีสาร เอ เอ มีสารนิวคลีโอไทด์ซึ่งช่วยในการให้สมองลูกมีการเจริญเติบโตทำให้จอประสาทตาของลูกเนี่ยเจริญเติบโตที่ดีมองเห็นได้ชัดนะคะ อีกประการหนึ่งนะคะก็คือว่าในระยะ หก เดือนแรกเนี่ยค่ะร่างกายของลูกเนี่ยไม่สามารถสร้างน้ำย่อยไขมันได้นะคะ แต่ในนมแม่นะคะมีน้ำย่อยไขมันมาด้วยนะคะ ลูกสามารถนำไขมันในนมแม่ไปใช้ในการเจริญเติบโตของสมองได้อย่างเต็มที่นะคะ อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ จะมีการโอบกอดลูกขึ้นกินนมวันหนึ่งประมาณ แปด ครั้งต่อวัน ซึ่งเป็นวิธีการที่ช่วยเพิ่มจุดโยงใยในสมองของลูกได้ดีที่สุดเลยค่ะ ประการที่ห้า ลูกมีความรักความผูกพันและลูกอารมณ์ดีนะคะ การที่คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ คุณแม่จะมีการโอบกอดลูก มีการดูแลเอาใจใส่ลูกอย่างใกล้ชิด ทำให้แม่เนี่ยรู้ใจลูก ลูกก็จะได้เรียนรู้แม่ด้วยนะคะ แล้วจะทำให้เกิดความผูกพันระหว่างแม่ลูก ก่อให้เกิดสายใยรักที่อบอุ่นนะคะ ระหว่างแม่ลูก ลูกมีความสุข ลูกก็จะอารมณ์ดีนะคะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มีประโยชน์ต่อแม่มากมายเช่นกันค่ะ ประการแรกนะคะ คือปกป้องสุขภาพของแม่นะคะ การที่คุณแม่ให้ลูกกินนมแม่นะคะ จะทำให้มดลูกของคุณแม่นี่หดรัดตัวดี สามารถลดการสูญเสียเลือดหลังคลอดได้นะคะ แล้วก็สามารถช่วยขับน้ำขับลา ทำให้มดลูกคุณแม่เข้าอู่เร็ว ทำให้ร่างกายของคุณแม่กลับคืนสู่สภาพปกติเหมือนก่อนการตั้งครรภ์ได้เร็วขึ้นนะคะ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ ในระยะยาว การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สามารถป้องกันหรือลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง มะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ โรคกระดูกพรุนนะคะ ประการที่สองนะคะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นการลดน้ำหนักโดยวิธีธรรมชาตินะคะ โดยคุณแม่ไม่ต้องพึ่งยาเลยค่ะ เนื่องจากว่าแม่เนี่ยต้องใช้ไขมันที่สะสมไว้ในระหว่างการตั้งครรภ์ ไขมันส่วนเกินที่คุณแม่พอกไว้ตามตามตะโพกตามสะโพก ตามหน้าท้องนะคะ จะถูกดึงมาใช้ในการสร้างน้ำนม ทำให้คุณแม่นี่หุ่นดีเร็วขึ้นนะคะ ประการที่สาม ประหยัดนะคะ นมแม่ไม่ต้องซื้อนะคะ คุณแม่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อนมผงเดือนนึงประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า สามารถลดค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากเด็กกินนมแม่ไม่เจ็บป่วยนะคะ ประการที่สี่ สร้างสายสัมพันธ์แม่ลูกนะคะ และประการที่ห้าก็คือนมแม่สะดวกพร้อมดื่มได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ จะเห็นได้ว่านมแม่มีประโยชน์มหาศาลทั้งต่อตัวลูกและต่อตัวคุณแม่เอง ยี่ห้อนมแม่ดีที่สุดสำหรับลูก คุณแม่ควรเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวนาน หก เดือน นมแม่ล้วนๆนะคะ ไม่มีน้ำไม่มีนมผสมนะคะ หรืออาหารอื่น หลังจากนั้นให้กินนมแม่ควบคู่กับอาหารตามวัยจนลูกอายุ สอง ปีหรือนานกว่านั้น ถ้าคุณแม่มีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ คุณแม่คุณแม่สามารถสอบถามหรือขอคำปรึกษาจากคลินิกนมแม่ในโรงพยาบาลใกล้บ้านได้ทุกแห่งค่ะ
สุขภาพดีไม่มีซื้อขายใช้
สำหรับเคล็ดลับในการลดพุงลดโรคนะคะที่เราแนะนำกันอยู่ตอนนี้เราใช้หลักสามอนะคะเราเรียกว่าสามอพิชิตพุงพิชิตโรคนะคะเพราะว่าพุงยิ่งใหญ่โรคยิ่งเยอะนะคะสามอง่ายๆที่เราจะใช้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดพุงลดโรคก็คือออาหารอออกกำลังกายแล้วก็ออารมณ์ออาหารง่ายๆเลยในการที่จะลดพุงลดโรคก็คือกินให้ครบสามมื้อกินให้ครบห้าหมู่นะคะบ้านเราเนี่ยแบ่งอาหารออกเป็นห้าหมู่แต่ละหมู่ก็ให้สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากน้อยแตกต่างกันไปทีนี้เพื่อที่จะลดพุงลดโรคเนี่ยแนะนำให้กินให้ครบสามมื้อเลยนะคะมื้อโดยเฉพาะมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดที่ไม่ควรอดและไม่ไม่ควรงดมื้อเช้าต้องกินให้ได้ทั้งปริมาณและคุณภาพนะคะ ส่วนมื้อเย็นมื้อเย็นหลายคน ลดน้ำหนักโดยการอดมื้อเย็นหรืองดมื้อเย็นไปเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องแต่ถ้าต้องการลดน้ำหนักเนี่ยมื้อเย็นแนะนำให้กินให้เร็วขึ้นกินห่างจากเวลานอนอย่างน้อยสี่ชั่วโมงนะคะอีกอันนึงเคล็ดลับสำหรับการลดพุงลดโรคก็คือไม่กินข้าวแป้งมากเพราะว่าการกินข้าวแป้งมากเนี่ยก็ทำให้เหลือพลังงานล้นเกินข้าวแป้งที่เหลือใช้เนี่ยร่างกายก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมเหมือนกันอีกวิธีหนึ่งก็คือแนะนำให้กินผักทุกมื้ออาหารสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักแนะนำให้กินผักทุกมื้อผักเนี่ยเป็นแหล่งของวิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกายและที่สำคัญในผักผลไม้นี่จะมีกากใยซึ่งกากใยเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อคนต้องการลดน้ำหนักเยอะมากค่ะทำให้ช่วยกินเนื้อที่ในกระเพาะอาหารควบคุมน้ำตาลในเลือดทำให้ควบคุมความหิวของเราด้วยวิธีการกินผักที่จะลดพุงลดโรคได้เนี่ยแนะนำให้กินผักให้หลากหลายชนิดหลากหลายสีในแต่ละวันในแต่ละวันเนี่ยเราควรกินผักผลไม้ให้ได้อย่างน้อยห้าสีต่อวันนะคะและผลไม้ที่ควรรับประทานสำหรับคนต้องการลดพุงลดโรคก็แนะนำให้กินผลไม้รสไม่หวานทั้งหลายฝรั่งส้มแอปเปิ้ลมะละกอแตงโมแคนตาลูปอันนี้ เป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับคนต้องการควบคุมน้ำหนัก คนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักควรหลีกเลี่ยงผลไม้รสหวานทุเรียน มะขามหวานนี่ควรหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงผลไม้แช่อิ่มผลไม้กวนผลไม้กระป๋องทั้งหลายนะคะอีกเคล็ดลับหนึ่งสำหรับคนต้องการลดพุงลดโรคแนะนำให้กินหวานมันเค็มให้น้อยลง สำหรับเรื่องของความเค็มนะคะ เกลือปริมาณที่แนะนำสำหรับคนไทยนี่กินเกลือได้วันละหนึ่งช้อนชาต่อวัน เพราะถ้าเกินหนึ่งช้อนชาเนี่ยจะทำให้ได้โซเดียมมากเกิน พอโซเดียมมากเกินก็จะมีปัญหาสุขภาพตามมา เสี่ยงต่อการเป็นความดันโลหิตสูง เสี่ยงต่อการเป็นโรคไตตามมานะคะ อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการลดอ้วนลดโรค แนะนำให้กินเนื้อปลาเป็นประจำนะคะ กินปลา กินไข่ กินเนื้อสัตว์ไม่ติดมันเป็นประจำ ปลานี่เป็นอาหารที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย เป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย แล้วก็ไขมันในปลายังเป็นไขมันที่ดีต่อร่างกาย มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ เน้นการกินอาหารประเภทต้มย่างยำนึ่งลวก ประเภทที่ไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้กะทิเยอะๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ย หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรืองดลดปริมาณเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก็จะช่วยลดพลังงานลงได้ ช่วยลดอ้วนลดโรคลงได้ด้วยนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือไม่กินจุบกินจิบ พฤติกรรมการกินจุบกินจิบของเรานี่แหละที่ทำให้เราอ้วนขึ้นน้ำหนักมากขึ้น เพราะว่ากินจุบจิบกินแล้วไม่ใช้ออกมากินแล้วสะสมก็ทำให้อ้วนขึ้นได้ น้ำหนักขึ้นมาได้ แล้วก็ความเสี่ยงต่อสุขภาพต่างๆก็ตามมาด้วยสำหรับอีกอหนึ่งที่สำคัญที่สุดเหมือนกันนะคะ ก็คืออออกกำลังกาย ต้องทำควบคู่ไปกับควบคุมอาหาร การลดน้ำหนักที่ได้ผลดีที่สุดและยั่งยืนที่สุดก็คือควบคุมอาหารควบคู่กับการออกกำลังกาย การออกกำลังกายที่แนะนำสำหรับคนต้องการลดพุงลดโรคก็คือออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อย สี่สิบห้า นาทีต่อครั้งต่อวันนะคะ แล้วก็ออารมณ์อีกอันนึงสุดท้ายเลย จริงๆเป็นอที่สำคัญมาก ถ้าใจเรามาแล้วเนี่ยเราควบคุมอารมณ์ได้ในการที่จะออกกำลังกายและควบคุมอาหารเนี่ยก็จะทำให้การลดพุงลดโรคของเราเนี่ยสำเร็จได้และก็ยั่งยืนด้วยสุขภาพดีได้อย่างยั่งยืนค่ะ